เอ้าอะไรเนี่ยอะไรอะไร โอ้ เป็นไรพี่ฟิล์มเป็นไรพี่ฟิล์มเป็นไร โอ้ยเป็นไรแล้วนั่นน่ะ
อ๋อเดี๋ยวปูไปช่วยขึ้นก่อนหน่อย
เอาปูมาช่วยแล้วปูมาช่วยหน่อยโอ้
โอ้ ทำไมลุกทำไมลมอย่างงี้เยอะ
โอ้ ผม ขอพรกับคุณปู่คุณย่าด้วยนะฮะ
เอาเก็บ
อ่า พรรษานั่งลงลูก อ้าวคุณแม่ ยกพาน
จะมากลางวงไม่ได้หนูน่ะ
ไม่หรอกเอาเออ
อืม
พรรษานั่งลงลูกนั่งลงเร็ว
หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อ
สาธุในวัน
ลูกหลานเอ้ย
คุณตาคุณยายขอให้
อ่ะ
สงกรานต์
เออสุขภาพแข็งแรง
สาธุสงกรานต์เข้ามา
มีแต่
อ่าให้น้องฟิล์มเข้ามาบ้าง
เออเอานั่งลงขานั่งลงลูกนั่งลงลูกนั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลงพรรษานั่งลงก่อน
อืม นั่งลงนั่งลงเร็ว
สุพรรษานั่งลงก่อนค่ะ
อืม เนี่ย มาละมา อ่ะมาเอ้ย
นั่งลงดีๆลูกขานั่งลง
ถึงหมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อละเอ้ย เรียนหนังสือเก่งเด้อ
เขาจะเอาด้วย
เดี๋ยวก็จบแล้ว อืมอืม
อ่ะสุพรรษาทำด้วย
เออ
ความเจริญน
ไหม
เออเรียนง่ายๆว่าง่ายๆเอ่อ
ะ อย่า ซนเป็นคนดีของพ่อแม ทำอะไรก็ให้เจริญเจริญ
ด้วยค่ะหนูด้วยค่ะ
เจริญก้าวหน้าเจริญเจริญฉลาดคนนะคนละเด้ออืม
เรียนฉลาดฉลาดได้เป็นเจ้าคนนายคนนะหลานนะ
เออฮะ เออฮะ
โน่นนั่งลง
มอละก็
หมอบลง
อย่าเจ็บอย่าไข้คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่น
อืม อืม
หมอบลงเร็ว
ปรารถนา
อืม
หมอบลงเออหมอบลง
เออ
เออ
หมอบลงหมอบลงเออหมอบลง
อ๋อสุพรรษา
เออหมอบลงเออหมอบลงเดี๋ยวน้องจะนั่งแล้ว
อ่ะอ้อนเร็วอ้อนเร็ว
โอ้เก่งๆนะให้
หมอบ
เออ
เอฟ
ลงหมอบลง
เก่ง
ซีรักให้ เอฟ ซีลงอย่างนี้แหละ
นั่งลง
ๆเอออืม
เก่งๆนะนางเอกช่อง
นั่งลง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 
อืม เออ
อ่ารอบคุณพ่อบ้างนะคะ
สาธุสาธุสาธุเด้อสบัดมา คุณนุคุณแม่เอ้ยเนี่ยคนเจ้าบุญประมาทพลัดพลังยี่ ในแต่ละปีแต่ละครั้งบางรู้เท่าไม่ถึงการถือสาระโทษเด้อกันในวันปีใหม่
สา
เดี๋ยว
ไทยก็ อ่าเตือนพรนังคุณนุคุณแม่เด้อเนี่ย
อืม
ลูกหลาน
อ๋อใน
อำนวยชัยอ่อน
จงมีแต่ความ
วัน
ก่อนเจ้า
วัน
สุขความเจริญเด้
สงกรานต์เดือนห้า
มีแต่ความสุขความเจริญ
ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่า
ปีใหม่
เด้อ
ป่วยเด้อนะเอ้ย
ไทย ขอให้พ่อไม่มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้ความมุ่งมั่นนะมีงานมีการเยอะๆมีเงินมีทองอยากใช้
ขึ้นเอาหน้ากระบึน นะกีการงานมอกกับมูจูดูดูดลเลย อืม มอกกับจนะศัตรูมูมานเจินเชบะเจรับเอล
จ่ายให้ตลอดปีตลอดชาติ เลี้ยงช้างที่นี่ก็ให้ดมสมบูรณ์
จีนากันมาโชกันมาชัย อืมกวยนับนาถือตาอืม
แข็งแรงขึ้นเชือกทุกเชือก
อืม
เอา
คิดสิ่งใดประการใด
เอ้ย
มา
ก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุก
สา
ทุกภัยทุกอย่างเลย
สา อ่า โอ้
ไปสุพรรษาเสร็จแล้ว
พิมพ์มานี่พิมพ์มานี่ คุณปู่อวยพรอวยชัยให้แม่แม่ เอฟ ซี พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยครับผม อวยพรอวยชัย
สวัสดีค่ะวันนี้
มา
อ่า
วันสงกรานต์ ขอให้แม่
ขอให้
อ่า
แม่
พูดเลยอ่ะ
วันนี้วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยขอให้แม่แม่
อ่าภาษา
เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง
ถ่ายเรียนไว้มาเลย
FAMILY SRITHAPTHAI เอฟ ซี ที่ช่องติดตามกวยอาเจียงก็ขอให้มีความสุขความเจริญทับ คิดถึงใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่าเจ็บอย่าไข้ การเงินก้าวหน้าการค้าก้าวไกล หากินรุ่งเรืองตลอดทั้งปีนะคะ สวัสดีค่ะ
คร
สาธุอ้าวคุณปุ้ยมานั่งครับมาทุกคนครับมาเร็ว
ั บอืม อ่า
นั่งลง
โทษนะไหน
กิจกรรมก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ ขออวยพรโดยชัยนะครับให้ แม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี นะครับพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะครับผม ที่รับชมและติดตามช่อง Family ศรีทับไทยของเราและช่องกวยเจียงนะครับ มามาในทุกๆวันนะครับและทุกๆคลิปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางไลฟ์สดหรือว่า ทางคลิปวิดีโอนะครับผมวันนี้พวกเราก็ได้ ขอพรกับปู่กับย่าเนาะอ่าคุณปุ้ยก็มาด้วยนะครับวันนี้ สุพรรษาก็มาด้วยอ้าวพี่ฟิล์มมานี่เร็วจะปิดคลิปแล้วเร็วจะปิดคลิปแล้วมาสามาลูกมา ก็ขออวยพร ในวันปีใหม่ไทยนี้ให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืม กดอะไรครับเอา เอา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์ครับผม
ให้ช่องพายสีทับไทยและพายกวยอาเจียงด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีคร
ค่ะ ขอับคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ อ๋อเร็ว เออเออเออพี่ฟิล์ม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 มาเลย เออ เออ บ๊ายบาย let's go.